ครับ ผมเองก็ ลืมตามาดูโลกก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา สองสี่เก้าหก นะครับ <laughs> ยัง สมัยนั้นก็โอ้โหไป ก็เกิดเกิดที่บ้านนอกนะครับ <laughs> ถนนหนทางก็ยังโอ้เหมือน เป็นเหมือนควายควายนอนนะครับ <laughs> ถนนถนนควายนอนนะโอ้ มาเข้าเมือง ที่โน่นนะครับบ้านแม่เต่าไห อำเภอ ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับมา ก็ มาพอถึงปัจจุบันนี้ก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดกันยาสอง ห้าหกเจ็ดครับ <laughs> เก้าหกอันนี้มันหกเจ็ดนะครับมันก็ โอเคนะครับว่า เจ็ดสิบบริบูรณ์แล้วนะครับก็ต่อไปนี้ก็จะย่างเข้าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ <laughs> ก็ใช้ชีวิตมาก็ ก็คุ้มค่าพอสมควรนะครับก็ อ่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็น อายุมากแล้วนะครับ <laughs> เจ็ดสิบปีแล้วครับ ครับ <coughs> ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณนะครับมา ทุกท่านที่มาอวยพรให้ ให้ผมนะครับมามัน <laughs> แก่ไปอีกปีแล้วนะครับ <laughs> ญาติพี่น้องนะครับมาเพื่อนพ้องทั้งหลายนะครับมาก็ เพื่อนเพื่อนใน เฟซบุ๊ก นะครับมาก็ทั้งหลายแหล่นะครับมาที่ ได้ ได้ ศึกษา ค่าวล้านนานะครับหรือ อัน อักษรล้านนานะครับมาตัวเมืองอะไรพวกนี้นะครับมาเห็นไหม ก็โอเคนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับมา ที่มาอวยพรให้นะครับ <laughs> ผม มีอายุ เข้ามาถึงป่านนี้ได้เนี่ยโอ้ก็นับว่า เขาเรียกว่าดูแลร่างกายนะครับต้องต้องดูแลคนเราจะต้องดูแลร่างกายนะครับ ให้มันดีนะครับเออ ก็ เราอายุมากแล้วนะครับตื่นเช้ามานะครับมาตื่นเช้ามาท่านอย่าลืมนะครับขั้นแรกเลย ขั้นแรกเลยนะครับ ท่านจะต้องล้างตับนะครับ <laughs> ล้างตับ ล้างตับก็คือ กาแฟดำนะครับไม่ต้องไปใส่น้ำตาลไม่ใส่ต้องครีมอะไรทุกอย่างนะครับชงกาแฟดำนะครับกินล้างตับนะครับ <laughs> เพื่อมันจะอัน ไปล้างอะไรที่ของเสียที่มันอยู่ในตับนะครับมัน ตับสำคัญนะครับมาเราเราต้องดูแล <laughs> ไอ้ตับไตไส้พุงของเรานะครับหัวใจปอดนะนะไหม แล้วเราจะอยู่ อ่าได้ไปอีกนานนะครับอ่าก็ ห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปีก็แล้วแต่นะครับก็ก็แล้วแต่มันจะอยู่ไปนะครับเห็นไหม อันดับแรกนะล้างตับนะครับอันดับที่สองก็คือวัดความดันนะครับ หรือเบาหวานนะใครเป็นเบาหวานก็วัดเบาหวานไปด้วยนะครับเออ อย่าไปอัน อย่าไปประมาทนะครับวัดความดันนะครับ <laughs> คนเราเออ ไป เสียชีวิตด้วยอัน เส้นเลือดแตกนี่หลายคนแล้วนะครับเพื่อนผม <laughs> เออเพื่อนผมมันก็หลายคนแล้วนะครับเห็นไหมเออ เราอายุมากแล้วเราต้องดูความดันนะครับปกติแล้ว ตาม ที่หมอเขากำหนดไว้ให้ก็ ร้อยยี่สิบ แปดสิบนะครับเห็นไหมนี่นี่นี่ ร้อยยี่สิบแปดสิบนะครับเห็นไหมอ่า ก็ ก็อย่าให้มันสูงกว่านั้นนะครับสูงกว่านั้นก็ระวังนะครับร้อยสามสิบสี่สิบขึ้นไปแล้วมันระวังใช่ไหมแต่น้อยลงมาสักร้อยสิบก็เอออยู่สบายนะครับร้อยสิบเจ็ดสิบอะไรพวกนี้นะ อย่ามันต่ำกว่าเก้าสิบ หกสิบก็แล้วกันนะครับเห็นไหม ไอ้ช่วงไอ้ช่วงต่ำกว่านี่อยู่สบายนะครับท่านก็ไป พยายามวัดความดันทุกวันทุกวันนะครับมาครับและท่านจะอยู่อย่างอย่างสบายนะครับมา ไกลจากอัน เขาเรียกว่าความดันสูงนะ ผมผมได้ได้พูดไปหลายครั้งแล้วนะเรื่องความดันสูงนะท่านจะควบคุมยังไงนะท่านก็ไปดูนะดูอัน ไอ้ YouTube ไอ้ไอ้ไอ้ อี พี เก่าๆที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ อ่าดูแลความดันนะเบาหวานนะเบาหวานนะถ้าใครเป็นก็โอเค เยอะๆก็ควรจะตรวจสอบหน่อยนะครับเบาหวานนะครับ ตรวจสอบหน่อยเพราะว่ามัน <laughs> ถ้าเราตรวจสอบ ทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ไม่ขึ้นไปสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยใช่ไหมนะโอ้ไม่ใช่ว่านานๆมาตรวจทีนะครับ <laughs> ต้องต้องตรวจทุกวันนะแต่ท่าน อืมท่าน ท่านลองดูได้รถรถเราเก่าๆอ่ะเออ ก่อนจะออกนะเราก็เช็คน้ำมันเครื่องซะหน่อย <laughs> เออมันเขาอยู่ในขีดหรือเปล่าอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่าไหมอ่ามันน้อยหน่อยก็เติมไหมมันเหมือนกัน เบาหวานเรามาเออมีมากไปเราก็กินยาเพิ่มหรือว่าลดอาหารไว้อะไรกันเนี่ยเราก็ปรับปรุงเอาเองมาให้มันอยู่ในระดับนั้นนะครับ ระดับที่อันร้อยสิบร้อยยี่สิบนะอย่าให้มันเกินตัวนี้นะมาอ่าอ่าพยายามพยายาม โอเคนะครับมา และท่านจะอยู่อย่างสบายแล้วใช่นะอันอันอันที่สำคัญนะคือ ท่านต้องกินอาหารนะครับมาเรื่องอาหารสำคัญนะครับ ท่านท่านจะอยู่มีอายุมากๆเนี่ยท่านท่านต้องกินอาหารครบห้าหมู่นะครับ <laughs> เออห้าหมู่นะครับอ่า อ่าคาร์โบไฮเดรตนะโอเคลดน้อยๆหน่อยนะครับก็เราอายุมากเนี่ย มันไม่ได้ไปเอาไปอะไรมากมายแล้วเอาเอาแค่อันเอาเคลื่อนไหวได้ให้อะไรได้ก็พอนิดๆหน่อยๆสัก ข้าวสักสามสี่ช้อนก็พอแล้วนะอย่าไปกินมากครับต่อวันนะเห็นไหม อ่าโปรตีนนะครับโปรตีนก็เนื้อสัตว์ใหญ่ๆก็ควรจะเลิกนะครับ เป็นหมูเป็น วัวเป็นควายเป็นอะไรพวกนั้นเยอะแล้วเลิกนะควรจะมันย่อยยากครับมันย่อยยากอ่าโปรตีนพวกนั้นนะกินกินปลานะครับปลา ปลาที่มันดีที่สุดก็คือ ปลาสวายนะครับมันจะมีโอเมก้าสามนะครับ ไปบำรุงสมองนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม โปรตีนควรจะกินปลานะครับมาผมก็อธิบายไปหลายครั้งแล้วนะเรื่องปลานะครับ อัน กินผักนะครับมาผัก ผักนะก็ควรจะ ผักเป็นอัน ผักใบเขียวนะครับผักใบเขียวที่มัน <laughs> เขาเรียกว่าไร้สารพิษอ่ะ ไม่ใช่ผักอันที่อันอะไรคะน้าผักอะไรพวกนั้นนะโอ้ไม่ใช่นะครับผักใบเขียวที่มันไร้สารพิษอย่างเช่นผักเชียงดา <laughs> ผักยอดผักอะไรต่างๆนี่อยู่ตามบ้านนะเออนี่นี่กินยอดเข้าไปเขียวๆนะ เออมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศนะแดงๆอ่ะกินแดงๆบ้าง <laughs> ผักอ่ะนะอ่า กินผักกินอืม อ่า กินโปรตีนนะครับอ่าเกลืออ่าเกลือแร่นี่ก็โอเคแล้วก็อืม เป็นวิตามินนะวิตามินพวกนี้วิตามินนี่ก็โอเคควรจะหา หาจากอัน ธรรมชาตินะครับไม่ใช่ว่าไปกินอันวิตามินอันอันทั่วไปนะครับมา วิตามินเราหาจากธรรมชาติอย่างเช่นวิตามินบีนะ เออขายในตลาดเยอะแยะไปหมดวิตามินบีที่มัน บำรุงสมองวิตามินบีรวมนะครับเออแล้วก็สร้างเองนะครับในลำไส้นะเออ กินไอ้ไอ้ ถั่วเน่าเมื่อบ้างกินไอ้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 โยเกิร์ตไอ้นมเปรี้ยวบ้างทุกวันทุกวันทุกวันเห็นไหมมันจะไปสะสมไว้ เสร็จแล้วเราก็เลี้ยงไว้ให้ดีนะจุลินทรีย์ <laughs> ในในลำไส้นะเออเลี้ยงมันให้ดีนะครับเห็นไหม อ่า มันก็จะทำให้ไม่เวลาเราตดออกมาเนี่ยโทษทีนะ <laughs> ตดออกมาเนี่ยมันจะไม่เหม็นนะครับ ถ่ายออกมาขี้ขี้เนี่ยก็ไม่เหม็นนะมันไม่เหม็นนะ เออผมเองเนี่ยขี้อยู่ในโถส้วมนะ <laughs> วันหนึ่งผมผมก็จะชักโครกทีนึง <laughs> ไม่เหม็นก็ไม่เหม็นนะไม่เหม็นใช่ไหมอ่า เออท่านลองขี้ไม่เหม็นตดไม่เหม็นนะฮะท่านท่านท่าน ไอ้ข้างในนี่มันจะอยู่อย่างสบายนะเออท่านท่านไป <laughs> ไปดูแลตัวเองให้ดีนะก็ไอ้มาขี้ให้เหม็นยาให้เหม็นตดยาให้เหม็นใช่ไหมอันนี้วิตามินบีไหมวิตามินบีไอ้ที่มัน จุลินทรีย์อยู่ในลำไส้นะ มาเมื่อมัน มันมีเยอะๆแล้วป่ะจุลินทรีย์ดีนะครับเห็นไหม มันตดไม่เหม็นอะไรขี้ไม่เหม็นแล้วมันยังสร้างวิตามินบีไปบำรุงสมองนะ เนี่ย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 เป็นยังไงมาวิตามิน บี วิตามิน เอ เนี่ยเราจะได้จากผักใบเขียวนะครับใบเขียว มันจะบำรุงสายตานะมาใบเขียว แต่ไม่ใช่ใบใบเขียวที่มันมีไอสารเคมีเยอะๆนะครับถ้ามันมีสารเคมีเยอะๆนะท่านก็เอามาแช่น้ำไอ โซดาไฟเอ้ยไม่ใช่ เบกกิ้งโซดาหรือไอ้น้ำส้มสายชูอะไรเนี่ยนะเพื่อเพื่อลดสารเคมีลงไปนะครับ ครับอันนี้นะวิธีมันท่านท่านจะต้องกินผักนะครับเห็นไหมอ่า อัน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 ข้อสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ ตอนเช้าอ่า ไอ้ปลาเล็กปลาน้อยนะเออท่านท่านอย่าจะไปลืมนะครับอ่าปลาเล็กปลาน้อยนะมันจะให้โปรตีนนิดหน่อยนะครับแล้วมันจะมีแคลเซียมเยอะนะครับ เออคนเราเนี่ย คนเราเนี่ยนะถ้า อายุมากไปแล้วไงมาแคลเซียมมัน <laughs> ขาดแคลเซียมนะ เออมันจะไปดึงเอาไอ้ไอ้ในกระดูกนั้นมาใช้นะแคลเซียมนะเห็นไหมทำให้กระดูกผุ <laughs> กระดูกนั่นเออกระดูกผุภายในนะก็มันมันไปดึงแคลเซียมมาใช้เยอะนะครับเห็นไหมเวลาเราหกล้มอะไรนิดๆหน่อยๆ <laughs> ขาหักแขนหักอะไรพวกนี้เนี่ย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 มันมันกระดูกผุข้างอาข้างในนะครับอ่าท่านท่านก็อย่าลืมนะครับอ่า กินปลาเล็กปลาน้อยนะครับเห็นไหมปลาเล็กปลาน้อย โอเคนะครับกินให้มัน ให้มันมันได้ไอ้สิ่งที่มันได้ประโยชน์นะครับเห็นไหม อันข้อสำคัญอีกอันก็คือกระเทียมครับ <laughs> กระเทียมเนี่ยตอนเช้านะเออ กระเทียมนี่สำคัญนะครับกระเทียมอ่ะเออท่านกินวันละ เจ็ดกีบสิบกีบนะครับตำให้ละเอียดนะครับเห็นไหมกระเทียมนี่มัน มันจะไปช่วย ควบคุมในการเต้นของหัวใจของเรานะครับ <laughs> เออ นี่นี่นี่ ก็คือเมื่อไปควบคุมการเต้นหัวใจก็คือชีพจรนั่นแหละตัวที่สามอ่ะความดันนะฮะความดันตัวที่สามตัวที่แรกก็คือ อ่า ความดันในในในระหว่างหัวใจบีบออกไปไหมอ่าอันความดันตัวที่สองไอเอ่อความดันที่อันเลือด เส้นเลือดคลายตัวเห็นไหมอ่าอันตัวที่สามนะคือ อ่า ชีพจรนะครับเป็นชีพจรนะนั่นนั่นนั่นตัวที่สามนะมันจะควบคุมให้อยู่ในระดับ ระดับที่ดีนะครับเออท่านท่านอย่าไปลืมนะกระเทียมนะครับ ท่านไม่เชื่อผมก็ไปลองนะครับ <laughs> เออไปลองนะกระเทียมนะอย่าลืมนะของโบราณเนี่ยเออเห็นไหม อ่าหอมแดงนี่เออก็ควรจะกินบ้างนะครับเพราะว่ามัน หอมแดง เพราะว่ามันมีสาร <laughs> ที่เขาเรียกว่าไล่หวัดโบราณเห็นไหมเออ อันนี้ก็ควรจะกินนะเห็นไหมตำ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 กินเข้าไปนะตำปลาเล็กปลาน้อยกินกระเทียม อ่า อ่า หอมกระเทียมอ่าเห็นไหมหอม หอมแดงกระเทียมเห็นไหมเนี่ยเนี่ย อันข้อสำคัญอีกอย่างอย่างก็คือ ที่ท่านท่านจะทำให้ร่างกายของท่าน อืม ร่างกายของท่านเอ่อ ต้านทานโรคได้ดีเออท่านอย่าลืมนะว่าไอ้ไอ้ตัวที่มันต้านทานไอ้ โรคนั่นนะก็คือเม็ดเลือดขาวนะครับ <laughs> เม็ดเลือดขาว ครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ยเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมันจะ มันจะต้านทานไวรัส ได้อย่างดีนะครับถ้าเม็ดเลือดขาวของเราเป็นทหารเอกนะ <laughs> มันจะไปต้านทานให้เลยถ้าทำให้เม็ดเลือดขาวนี่แข็งแรงท่านก็ โอกาสที่จะเป็นหวัดเป็นอะไรทั้งปีนะ <laughs> ยากแล้วครับไม่มีอะไรมาอ่าอันตัวที่จะให้ อืมให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงก็คือไอ้ตัวเบต้ากลูแคน <laughs> นี่แหละกินมันละเม็ดเม็ดเม็ดนะครับมาวันไปไปทำให้เม็ดเลือดขาวมันแข็งแรงใช่ไหมอ่าเสร็จแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งครับเห็นไหม ส่วนอาท่านอายุมากไปแล้วก็คือกินโคเอนไซม์ คิว เท็น ซะบ้างนะครับเห็นไหมเอออันนี้มันเป็นตัวที่ทำให้ หัวใจของเราเต้นได้ดีอะไรพวกนี้นะครับมีพลังงานแก่เซลล์แก่เซลล์ต่างๆเห็นไหมเนี่ย โคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับตื่นมาเช้าเม็ดนึงอ่าเบต้าโกแคนเม็ดนึงเห็นไหมเนี่ยก็กินเข้าไปนะวันละเม็ดนะแล้วท่านจะ อยู่ได้สั่งสบายนะครับเห็นไหม ท่านต้องดูร่างกายดูร่างกายของท่านนะครับเออนี่นี่นี่ดูแก้มนะ อ่าเนี่ยนะ ข้อสำคัญว่าอย่าไปให้มันเหี่ยว <laughs> คือคือถ้าเหี่ยวแล้วมันอ่าเนี่ยไหม แขนเห็นไหมอ่า แขนแล้วก็เห็นไหม แขนก็อย่าให้เหี่ยว เนี่ย แขนแขนแขนกับไอ้ไอ้ไอ้แก้มเนี่ยอ่า อ่า แขนกับแก้มเนี่ยนี่สำคัญใช่ไหมนวลอยู่ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะเห็นไหม ยังนิ่มนวลอยู่เห็นไหมเนี่ย ท่านท่านก็ไป <laughs> ท่านก็ไปดูแลท่านตัวเองนะครับเห็นไหมเห็นไหม และท่านจะอยู่อยู่อยู่ได้นานนะครับเห็นไหมครับ อ่าวันนี้ผมก็ <laughs> อธิบายได้แค่นี้นะครับเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยผมเคยอธิบายไปอยู่ใน YouTube หมดแล้วนะครับเห็นไหม อันนี้ขอให้เตือนท่านนะครับเห็นไหมขอให้ท่านโชคดีนะครับที่ท่านมาอวยพรให้ผมวันนี้นะครับอยู่ อ่าเจ็ดสิบเอ็ดแล้วมันก็คงจะอยู่นะไปจนจนถึงนู่นนะอย่างน้อยๆก็เก้าสิบนั่นแหละครับเห็นไหมอ่าอย่างนั้นเพื่อนผมอ่ะไอ้สุรพงษ์อ่ะสุรพงษ์แน่นะ <laughs> มัน <laughs> บอกให้เอาเก้าสิบห้านะ <laughs> เห็นไหมอ่าโอเคนะครับ ก็อาจจะถึงอยู่นะเก้าสิบห้านะแต่ผมเป้าหมายเอาแค่เก้าสิบสอง เก้าสิบสามนะครับอ่า สุรพงษ์เนี่ยมันบอกเออให้มันเก้าสิบห้า <laughs> ก็โอเคนะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับอ่าขอให้ไปดูแลร่างกายของตัวเองนะครับท่านจะอยู่นานท่านท่านจะต้อง กินอาหารที่มัน มีประโยชน์ต่อร่างกายนะก็อาหารห้าหมู่นะครับ <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วอาหารห้าหมู่นะ อัน เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ โปรตีนเราก็กินไอ้ไอ้ ไอ้พวกปลาปลาเนี่ยนะเป็นไอ้ที่มันย่อยๆง่ายหน่อยเห็นไหมอย่าไปให้ไอ้ย่อยยากๆนะ <laughs> ก็เว้นไปนะครับเห็นไหมอ่าคาร์โบไฮเดรตกินน้อยๆนะครับ <laughs> อย่าไปกินมากให้มันอ้วนนะครับเอออย่าให้มันอ้วนนะอ่า ก็ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ครับวันนี้ผมขออวยพรให้ท่าน ทั้งหลายนะครับขอให้ได้อยู่ <laughs> ด้วยกันนานๆนะครับจะได้คุยกันจนถึงนู่นอายุเก้าสิบนู่นนะครับมาฮะโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาอวยพรให้นะครับ